สวัสดีครับ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษครับ สถานการณ์ฟ้าฝนที่บึงกาฬขณะนี้ครับ อ่า ค่อนข้างที่จะมีลม ลมคล้ายๆกับลมหนาวนะครับ พัดมาเป็นระยะระยะนับตั้งแต่บ่ายๆของวันนี้เป็นต้นมาครับ แบบนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งให้เรารู้นะครับว่าที่นี่จังหวัดบึงกาฬนั้น ฤดูฝนนั้นคาดว่าจะอวสานแล้วครับ คงจะไม่ตกกระหน่ำหลายวี่หลายวันเหมือนเมื่อก่อนต่อไปอีกแล้ว นั้นเราก็จะพาท่านมาชมในลักษณะของใบทุเรียนของเราครับ ใบที่เห็นนี้ก็คือน่าจะเป็นใบที่สองของปีนี้ครับ ส่วนบางต้นนั้นก็ใบก็ออกมาในลักษณะเพสลาดแล้วเรียบร้อยครับ นี่จะเป็นใบที่สองของเรานะครับ แล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับการเตรียมการของเราก็คือเราจะทำการบำรุงทางดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรดพวกน้ำหมักนะครับ โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะลดน้ำหมักที่เราทำเองรวมทั้ง น้ำแช่ขี้เถ้านะครับ น้ำแช่ขี้เถ้านี่ก็จะเน้นหนักไปทางตัว P กับตัว K ก็เป็นการสะสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะ เอาดอกในปีนี้นะครับ หนาวนี้ถ้าหากว่า เดือน ธันวามกราเนี่ยถ้าหากว่าสะสมอาหารได้เต็มที่ก็คงจะมีสิทธิ์ในการที่เราจะลุ้นดอกสำหรับทุเรียนเหล่านี้นะครับ อายุต้นก็หกปีแล้วนะครับนะครับ ก็บางต้นก็ กำลังจะแตกยอด บางต้นก็เป็นใบเพสลาดนะครับ เราก็จะส่วนทางดินนะครับ เราก็ช่วงนี้ถ้าหากว่าเรามีพวกปุ๋ยหมักเราก็จะเอามาใส่ใส่ในช่วงใบที่กำลังเพสลาดลักษณะอย่างนี้แหละครับเป็นการที่เป็นช่วงที่เขากำลังต้องการสะสมอาหารนะครับ เราก็จะอาศัยว่าเราจะเป็นให้ในลักษณะบ่อยๆถี่ๆทางดิน เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดอัตราคุณค่าของธาตุอาหารนั้นอาจจะไม่มากเท่าเขาแต่เราก็จะใช้ปุ๋ยหมักน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ การพ่น น้ำแช่ขี้เถ้านี่ก็จะเป็นการช่วย ในแง่ของลดความเป็นกรดทางดินนะครับ เนื่องจากว่าดินในช่วงฝนชุกๆนั้นมีโอกาสที่ดินจะเป็นกรดนะครับ เราก็จะเอาน้ำแช่ขี้เถ้านี่แหละมาช่วยในการ ปรับปรุงดินอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำหมักของเรานั้นเราทำเองมันมีเยอะแยะ ใช้ได้อย่างไม่อั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาท่าน มาชมอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับในขณะที่ ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ก็จะมีลมพัดอยู่เป็นระยะระยะนี่นะครับ ต้นเหล่านี้ก็เราแต่งกิ่งแขนงแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแขนงใหม่ กำลังแตกออกมาเล็กๆน้อยๆ นะครับ ส่วนที่ ปลายใบก็แตกยอดกิ่งก็ยอดออกมานะครับก็ถือว่าเป็น ชุดที่สองใบชุดที่สองก็แล้วกันนะครับ เนี่ยต้นเหล่านี้อายุหกปีนะครับ ปีที่แล้วต้นนี้ให้ลูก แปดลูกนะครับ ปีนี้ก็สะสมความสมบูรณ์ไว้เต็มที่เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าความสมบูรณ์พร้อม ก็คงจะเห็นดอกอีกเราปลูกต้นคู่ครับสำหรับต้นนี้ ต้นน้องนี่ห้าปีต้นพี่อายุหกปีนะครับ ต้นน้องนี่ปีที่แล้วเป็นลูกอยู่หนึ่งลูกต้นพี่เป็นอยู่เจ็ดลูกนะครับปีนี้มาลุ้นกันครับ ว่าจะออกดอก มากมายแค่ไหนหรือจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันนะครับเพราะว่าเราปลูก ทุเรียน ในแนวลักษณะของอินทรีย์นะครับนี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทองครับ นี่ครับนี่อีกหนึ่งต้นส่วนต้นนั้นนะครับก็หกปี ยังไม่มีดอกเราจะมาลุ้นดอกกันปีนี้เช่นกันนะครับ อ่ามาดูต้นนี้ใกล้ๆนะครับใบตัวนี้ก็เขียวแก่เขียวเข้มแล้วครับ นี่ครับก็ กำลังแตกยอดอ่อนออกมาเราก็จะนับเป็นใบสองนะครับ ระยะเวลาจากนี้ไปจนถึงเดือนธันวามกราสองสามเดือนข้างหน้าก็คิดว่าน่าจะสะสมอาหารได้ อ่าอย่างน้อยก็พอสมควรนะครับ ลุ้นแล้วละครับตอนนี้ เราดีใจครับที่ฝนที่บึงกาฬกำลังจะ หมดไป นะครับเพราะว่าช่วงฤดูฝนฝนชุกๆนั้นเราเป็นห่วงทางระบบรากเป็นอย่างยิ่ง มาถึงวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโล่งอกไปบ้างแล้วแหละ ส่วนที่จังหวัดอื่นๆนะครับก็คงจะได้ ฝนนะครับช่วงนี้แต่ที่อีสานตอนบนสุดนี้ ฝนน่าจะน้อยลงแล้วนะครับเราก็จะสถานรายงานสถานการณ์ อย่างนี้ไปเรื่อยๆส่วนนี้มูซันคิงครับอายุแค่สามปีก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ รายงานสถานการณ์ ที่จังหวัดบึงกาฬเท่านี้นะครับสวัสดีครับ